ตอนนี้สอบเสร็จแล้วข้อสอบยากมากเลย ในไฟล์และหนังสือที่เราต้องอ่านในวันนี้เนี่ยครับมีทั้งหมด ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยครับเวลา 11:55 น.นะครับ เรายังเหลืออีก 24 ชั่วโมงตรงก่อนที่เราจะไปสอบ NL3 OSCE กัน ซึ่งเป็นการสอบครั้งสำคัญและการสอบ NL ครั้งสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน 24 ชั่วโมงที่จะถึงเนี่ยครับเราทำอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วเนี่ยตามมาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาผ้านะครับมาส่งซักนะที่ laundry ของหอพักนะครับ เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็คุณป้าที่เขารับซักผ้าเดี๋ยวเขาจะกลับมาเอาชุดของเราไปซักนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปซื้อข้าวกันครับ โอเค ตอนนี้เราได้ข้าวเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงสักพักหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวไปอ่านหนังสือต่อตอนบ่ายแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้นะเวลา 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงแล้ว ซึ่งเราจัดการชีวิตในช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบ่ายนี้เราจะมาตะลุยอ่านหนังสือกัน ซึ่งในไฟล์และหนังสือที่เราต้องอ่านในวันนี้เนี่ยครับมีทั้งหมด 282 หน้า เดี๋ยวเราต้องอ่านให้จบภายใน 6 ชั่วโมงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าตอนเย็นเราจะได้รีบนอนพักผ่อน แล้วก็พรุ่งนี้จะตื่นไปสอบนะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจช่วยผมด้วยนะครับในการอ่านหนังสือวันนี้นะ แล้วก็ตอนนี้เราอ่านครบ1ยกแล้วนะครับ นั่นก็คือ 25 นาที ซึ่งวิธีการอ่านหนังสือนะครับที่เราใช้ในวันนี้คือเราใช้ Pomodoro Technique นะ ก็คือเป็นการอ่าน 25 นาทีนะครับ แล้วก็พัก 5 นาที ซึ่งในเวลาพักเนี่ยครับเราจะทำอะไรก็ได้เลย แล้วพอครบ 5 นาทีปุ๊บเนี่ยเราก็จะกลับมาอ่านหนังสือต่อ 25 นาทีทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ มันจะเป็นการทำให้สมองเนี่ยไม่ทำงานหนักมากเกินไป สมองจะไม่ล้านะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการจดจ่อเนี่ยจะมากกว่าการอ่านธรรมดานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เวลา 16:30 น.นะ เดี๋ยวไปซื้ออาหารเย็นนะครับ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะไปวิ่งออกกำลังกายสักนิดหนึ่งนะ เป็นการคลายเครียดก่อนสอบนะครับ เดี๋ยวไปออกกำลังกายกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ออกกำลังกายสักเล็กน้อยนะ ก่อนที่เราจะไปสอบในวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะหาที่ที่จะทำให้เราได้ขยับตัวนะ ได้ออกกำลังกายให้เหงื่อออกสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็ถือว่าเป็นการคลายเครียดด้วย ได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศหลังจากที่เราโฟกัสกับการอ่านหนังสือนานๆเนี่ยครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะเวลา 18:05 นนะครับ เราออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรากำลังเดินกลับหอนะ แล้วก็จะเดินเล่นชมวิวไปเรื่อยๆนะ แล้วระหว่างนี้ก็เดี๋ยวใช้เวลาในการพูดคุยกันนะ การสอบในวันพรุ่งนี้นะครับ คือการสอบ National License นะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะ หรือว่าเขาย่อว่า OSCE มันคือการสอบแบบซักประวัติตรวจร่างกาย ถ้าเกิดว่าใครคิดภาพไม่ออกนะครับลองย้อนไปดูเนี่ยหมอเจ็บนะครับ
ทำงานที่ไหนครับ ที่โรงงานมีฝุ่นเยอะไหมครับ เยอะครับใส่หน้ากากกันไหมครับ มีอาการปวดมากี่วันแล้วครับ หมอมาก่อนหรือเปล่าครับ ขอสอบหน่อยไหมครับ
สอบแบบนี้เลยเป็นการสอบแบบขั้นท้ายที่สุดก่อนที่เราจะจบไปเป็นหมอกัน ซึ่งถือว่าเป็นการจัดสอบครั้งใหญ่นะครับ สอบกันเกือบทั้งประเทศเลย แต่คือเขาแบ่งเป็น4รอบอะครับ รอบนี้ก็คือสอบกันทั้งหมด 3-4 สถาบันใหญ่ๆของประเทศนะ เราก็จะมีความเครียดกันนิดนึงนะก่อนจะสอบ แต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีการจัดการกับความเครียดนะครับแต่แล้วแต่คนเลยบางคนอาจจะกินขนมนะครับ เต้นหรือว่าไปกินข้าวกับเพื่อนนะ แต่ว่าของเราเนี่ยเราเลือกที่จะมาออกกำลังกายนะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลากันตรงนี้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย